สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ผมก็เดี๋ยววันนี้ผมมาส่งงานให้กับคุณสิทธิพรนะครับ ก็อยู่จังหวัดหนองคายนะ เดี๋ยวออเดอร์เข้ามาเป็นปรีโมรุ่นท็อป D77 นะครับ ตัวนี้เป็นหน้ากาก mirror นะครับ ตอนนี้ก็ใส่หน้ากาก mirror เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็งานก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เป็นกระจก mirror แบบนี้เลย นะครับนะ ตัวนี้มีครอสในตัวนะครับ เป็น sub แยกอิสระนะครับ เดี๋ยวรบกวนลูกค้าใส่หูฟังตรงนี้หนึ่งนะครับนะ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูนะครับ ผมตั้งความถี่แฟลตตรงกลางนะ
น้ำกันสอง
test เป็นแนวแสดงสดนะครับ
คน เธอทิ้งครอบครัวเพราะผัวเก่ามันคนจน
โอเคตรงกลางหมดนะครับ
ตามหาก็บ่เห็น สนมีคนไปเจอที่เยอรมัน เธอสั่งความมาหาอายกับลูก เดี๋ยวนี้เธอมีความสุข
ฟังชุดเสียงกลางแหลมก่อนนะครับเดี๋ยว sub ผมเปิดตามหาอีกทีนะ
ไม่ทุกข์เหมือนอยู่กับฉัน ไม่กลับเมืองไทย
เปิดสัญญาณ
ขอตายที่เยอรมัน
full range นะครับ
ฝากเงินมาด้วย2,000เอาไว้ใช้วันลูกเข้าโรงเรียน มีผัวฝรั่ง เลยลืมแผ่นดินมารดา ลืมผัวชาวนาเคยพาลูกเมียนั่งเกวียน สู่สังคมใหม่ เมืองไทยเธออินเธอเอีย สัญชาติก็เปลี่ยน เป็นคนเมืองนอกเมืองนา มีคนเห็นเธอที่เยอรมัน เดี๋ยวนี้ไม่ใช่อีจัน แต่เป็นมิสจันจิรา ขอบคุณสามไว้ยังมีกระใจข่าวมา สะเทือนใจหลังน้ำตาเมื่อลูกถามว่า แม่หนู อยู่ไหน
ชุด sub เอาเบสนุ่มสุดนะครับ ปรับความถี่ขึ้นไปสูงนะครับ
มีคนเห็นเธอที่เยอรมัน เดี๋ยวนี้ไม่ใช่อีจัน แต่เป็นมิสจันจิรา ขอบคุณสามไว้ยังมีกระจายข่าวมา สะเทือนใจหลังน้ำตาเมื่อลูกถามว่า แม่หนู อยู่ไหน
เบสแนวแน่นๆนุ่มๆก็ปรับได้เลยตอนนี้ผมปรับให้มันแน่นๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนะลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปรุ่น D77 นะราคาปกติเนี่ยอยู่ 3,590 ตอนนี้ผมจัดโปรลดเหลือ 2,990 บาทนะครับแล้วก็มีประกันพังซ่อมฟรีตลอดใช้งานนะครับแล้วก็ตัวนี้ลูกค้าเสริมเป็นหน้ากาก mirror ก็จะบวกเพิ่มมาอีก200 บาทนะครับเป็นหน้ากาก mirror นะครับปกติหน้ากากเดิมๆก็จะเป็นหน้ากากสีดำแบบนี้ นะครับผมก็ลูกค้าเปลี่ยนเป็น mirror นะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าที่ออเดอร์เข้ามาแล้วก็ลูกค้าที่ติดตามรับชมรีวิวกันมาตลอดมากๆนะครับผมก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้จากลากันเพียงแค่นี้นะครับผมฝากกดติดตามทางช่อง JKT Channel เอาไว้ด้วยนะครับเพื่อโทรติดต่อนะย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ 0849644001 นะ 0849644001 นะครับผมถ่ายวิดีโอแบบเรียวเลยนะไม่มีตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับผมก็ถ่ายเสร็จก็ลงเลยนะครับนะขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ